สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้คุณรับชมช่อง Scot.dotdat นะครับ แล้ววันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวน้ำตกที่มีน้ำตกที่มีชื่อว่า
ปากกลาง
ปากกลาง เดี๋ยวเป็นว่าเราพร้อมกันแล้วเราไปกันเลยดีกว่า มา
ปากกลางเหรอว่าอย่างนั้นปากกลาง สาวิตรีคะ ว่าไง รู้ว่าคุณถือกล้องนะคะแต่ เห็นดูน้องพันหน่อยค่ะ
ตากล้องสมัครเล่นของเรา
ไปเปลี่ยนผ้า
เดี๋ยวไปสไลเดอร์กัน มา
อุ้ยน้ำแอบแรงอยู่ด้วย อุ้ยน้ำแรง
โอ้ รู้ไหม
ไปก่อนเร็ว อุ้ยแอบแรงอยู่เด้อ ไปแล้วนะ เร็วมาก เกลียดเสียง
ไหนอ่ะทราย เร็ว ไปเร็ว ไปกูรอมึงนานแล้ว
เราจะไปถ่ายกันห้าคนเลย ต่อแถวห้าคนเลยลงมา
ถ้าคนสุดท้ายพี่บอยมันจะเร็วมากแน่เลย
นะครับผม มา
คนแรก
ไม่พี่บอยคนแรกเลย
อุ้ยน้ำแรงมาก อุ้ยลงน้ำอีกแล้วอุ้ยเดี๋ยวมันจะหล่นไหมน่ะ มือเมื่อกี้ตรงนั้นแรงมาก
พี่น้องเขาว่าให้พี่ไป
ไปเร็ว
ว่ายมาดิครับเร็วๆ
ทำไมกูว่าลงไปอ่ะ
เร็วๆ
ไม่ตลกอ่ะไม่เป็น